พาพี่น้องมาขุดมันแก้วจ้า เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพาขุดมันแก้ว ตั้งทางใดล่ะ กล้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหม่องขุดบ่พี่น้อง นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ เลี้ยงปลาบ่อน ตามๆ อยู่ นี่พี่น้องหม่องขุดนี่ นี่มันแก้ว พี่น้องนี่ นี่จ้ะ แต่หัวมันโพโลเพเลอยู่ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หัวมัน นี่แหละคือหัวมัน หัวมันค่ะ หัวมันนี่ ขุดใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เหลือสองสามเหง้า พ่อใหญ่ลาวลอยมาปลูกไว้แต่มื้อเหิงบุ วันนี้ก็ชวนเมียมานา เอามานาแล้วก็มาปล่อยข่อยใส่อันร่องมันแก้ว ข่อยก็เลยอยู่นี่เลย มันแก้ว ปลูกใส่เทิงคันคูนาพี่น้อง ลาวมาลอยปลูกแต่เหิงบุ คันคูตรงนี้อันฟันกอไผ่ลง ฟันกอไผ่แล้วก็เผา ฟันกอไผ่ลงแล้วก็เผาพี่น้อง กำลังงาม ถ้านานขุดก็คือมันจะเน่าจ้ะ จะเป็นขี้เหล้า จะเป็นขี้เหล้านะคะ ถ้านานขุด เสียมก็บ่ได้เอามาเด้ ได้เอามีดแคะเอา เอ้ย กำลังหัวกำลังเป็นตาฮักจ้า เอามัน นี่หัวเป็นตาฮักตาฮัก ดึงเป็นพวงขึ้นมาเลยค่ะนี่ ดึงขึ้นมาเป็นพวงเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเครือมันไปปลูก พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนบ่ พุ้นหัวมันงามงาม หัวมันหัวงามงาม โอ้ ลาวคิดจั่งใดลาวจั่งเอามันแก้วมาปลูกพี่น้อง เอามาปลูกมันแก้วไว้เทิง เห็นบ่พุ้น หัวงามงาม พี่น้อง เบิ่งหัวมันแหน่พุ้นน่ะ ใกล้สิเน่าแล้วต้น นี่นะ โอ้ แล้วคิดจั่งใดแล้วมาลอยปลูกมันไว้พุ้นน่ะ โอ้ย เหง้านี่แฮงดกคัก พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันหวานญี่ปุ่น ว่าซั่น ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า โอ้ สิเน่าแล้วตัวนี้มัน เหลือเป็นบ่มาขุดไว้เนาะนี่ โอ้ พุ้นน่ะ เออ จะเน่าแล้วนี่ มันพ้นดินน่ะ เฮ็ดอุปุอยู่คือเจ้าของนี่ล่ะ คือผู้มาขุดนี่แหละ หัวมันก็ได้ เฮ็ดอุจุอยู่ เน่านะ มันพ้นดินขึ้นมา มันเลยสิเน่า ยังไงอันนี้ก็บ่ยามเบิ่งจักเทื่อ พุ้นน่ะ โอ้ย เกือบแม่นเน่าหมด เกือบแม่นเมียบ่มานานำ พุ้นน่ะ เน่า นี่คือสิบ่เน่าดอก เฮ็ดอุปุอยู่นี่หัวนี่ อีกเงาเดียว เงาสุดท้ายแล้ว มีกี่หัวละคะ สุดท้ายแล้วนะเนี่ย อู้ หัวใหญ่ สุดท้าย สุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่แหละมันแซ่บ มันเอาเปาะนี่ เอาเปาะนี่แหละแซ่บ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปปลูกก่อน ทีนี้ก็จะไปปลูกมัน เก็บหัวแล้วก็จะไปปลูกใหม่ ไปปลูกใหม่ค่ะ พี่น้อง ทีนี้ก็จะไปปลูกค่ะ เก็บเอาพันธุ์มันแล้วกะ เก็บเอาพันธุ์มันแล้วกะ ขุดเอาหัว ขุดหัวแล้วได้พันธุ์แล้วก็จะมาปลูกจ้ะ คุณ คุณร่อง ร่องเด้นี่ ร่องมันเด้นี่ค่ะ ร่องมัน บัดนี้ก็จะปลูกแล้วค่ะ บัดนี้ นี่ก็จะปลูกจ้า ปลูก ปลูก แล้วแล้ว นี่ล่ะค่ะ นี่ร่อง ร่องนี่ นั่นพันธุ์ โอ้ย พันธุ์กองอยู่หั่นพี่น้อง พุ้นน่ะ ทางนั้นตากแดดแล้ว ทางนั้นตากแดดแล้ว วันนี้ก็จะปลูกจ้า ปลูก ปลูกไว้เที่ยวรุ่นจักหน่อย อีกจักเดือนสองเดือนก็จะได้มาขุดอีกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อจ้า ใครเข้ามาชมก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม